ยุ้ยชอบไปดูโชว์ค่ะ
พื้นที่ใหญ่ขึ้น location ดีขึ้น
คือทริปนี้เรียกว่าไปกันจุใจไปทั้งอยู่ทั้งเมืองไทยแล้วก็เวียดนาม
นะ
ถึงเวลาก็ต้องกินไม่กินก็เสียดายเพราะว่ากินฟ่รี
ใช
สวัสดีคร
สวัสัดีค่
บ
สวัสดีค่ะ
ะ
ตองธนวัฒน์นะครับ
หมดพันล้านค่ะ
ยุ้ยอารมณ์ดีค่ะ
เหมือนอูสปินนาย
เออ
ครับพวกเรานะครับจากบริษัทอารมณ์ดี Experience นะครับ
หรือที่ทุกคนรู้จักในนามของอารมณ์ดีทัวร์นะคะในฐานะของตัวแทนอย่างเป็นทางการในประเทศไทยของ CostaCruise นะคะวันนี้เรามีของขวัญมาฝากค่ะ
วันนี้เราจะพามาแนะนำนะครับกับเรือสำราญเรือสำคัญลำหนึ่งนะครับ Costa Serena นะครับเป็นเรือที่อารมณ์ดี Experience จะพามาแนะนำให้กับทุกคนรู้จักกันในวันนี้กัน
ในฐานะตัวแทนอย่างเป็นทางการในประเทศไทยค่ะ
อันนี้ทีมของเรานะครับก็คืออารมณ์ดี Experience
ใช่แล้ว
นะครับผมอันนี้เรา Experience ทางด้านไหนบ้าง
จริงๆแล้วเรา experience เรื่องทัวร์กับท่องเที่ยวทุกด้านแหละแต่ว่าหัวใจของเราเลยนะคะคือเรือสำราญค่ะ
มาเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังกันนะครับว่าเรือสำราญเนี่ยเป็นยังไงมันสนุกยังไงและเรามีโปรแกรมดีๆยังไงบ้าง
เราให้ฟัง ค่ะ
ครับก็เรียกว่าประสบการณ์ในการขึ้นเรือของเราเนี่ย3คนเนี่ยคือบอกได้เลยว่า
รวมๆกันแล้ว 100คลิปขึ้นแน่นอนนะคะ
รวมกันแล้วเนี่ย
ใช่
ใครพร้อมแล้วนะคะและใครที่ติดตามอยู่นะคะบอกเลยว่าคลิปนี้นะคะ เปลี่ยนมุมมองแน่นอนนะคะและอาจจะยังสามารถเปิดใจคนที่ยังไม่เคยขึ้นเรือสำราญได้อีกด้วยนะคะติดตามได้เลยค่ะ
ครับ
CostaCruise นี่ก็คือเป็นสายเรือของอิตาลีนะคะแต่ลำที่เราไปขึ้นนี้นะคะมีชื่อว่า CostaSerena นะคะ
การเที่ยวทางเรือสำราญเนี่ยมันต่างกับการท่องเที่ยวทางบกยังไง
สำหรับยุ้ยนะคะการเที่ยวเรือสำราญเนี่ยมันดีตรงที่ว่าเราเหมือนกับว่ามีโรงแรมเนี่ยเคลื่อนที่ไปด้วยกับเราเลย
โอ้โหคือติดตัวเราไปเลย
ใช่ค่ะเราไม่ต้องมาย้ายกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีเราตื่นขึ้นมาอาจจะไปอีกประเทศหนึ่งเลย
อืม อืม อันนี้จริงอันนี้จริง
หรือว่าค่ะหรือว่าไปเมืองต่างๆโดยการที่ว่าเรามีโรงแรมที่พักเนี่ยเคลื่อนตัวไปกับเราเลย แล้วบนเรือก็มี
ไม่ใช่ มีทุกอย่าง
ทุกอย่างครบครันเลยทีเดียว
เดี๋ยวจะพาไปดูกันครับว่าในเรือมีอะไรกันบ้าง
ค่ะ พูดถึงเรือสำราญมาแล้วทั้งสะดวกทั้งสบายทั้งหรูหรานะคะแล้วก็มีทุกอย่างคือครบเบ็ดเสร็จเลยเนี่ยมันดีขนาดนี้แล้วเนี่ยแล้วถ้าเราได้ขึ้นเรือสำราญที่ประเทศไทยล่ะมันจะดีขนาดไหนคุณยุ้ย
โอ้โหมันต้องดีมากเลยค่ะ เพราะปกติเนี่ยเวลาเราไปขึ้นเนี่ยเราจะต้องเสียค่าตั๋วใช่ไหมคะ คือถ้ามันมาที่เมืองไทยอย่างเงี้ย ปกติเราไปขึ้นสิงคโปร์
ใกล้ที่สุดก็สิงคโปร์ใช่ครับ
สิงคโปร์ฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยก็ค่าตั๋วก็หมื่นกว่าบาทแล้ว
หวังว่าเราจะได้ขึ้นเรือสำราญในเมืองไทยเร็วๆนี้นะ
ที่เมืองไทยกันนะครับ
ยังไงก็อย่าลืมติดตามอารมณ์ดีทัวร์ไว้ให้เหนียวแน่นนะคะโอเคค่ะเราเล่ามาแล้วนะคะว่าเราจะไปเที่ยวเรือสำราญด้วยกันในทริปที่เรากำลังจะเล่าถึงที่ผ่านมานี้นะคะแต่ว่าก่อนที่จะไปขึ้นเรือสงสัยกันไหมว่าขั้นตอนวิธีการขึ้นเรือเนี่ยเราทำยังไงบ้างนะคะ
ปกตินะครับเวลาที่เราได้ตั๋วเรือมาแล้วนะครับเราจะไปเช็คอินที่ท่าเรือเราก็จะต้องเอากระเป๋าเนี่ยเอาไปวางเอาไว้ก่อนนะครับที่จุด drop off กระเป๋า
ค่ะ
เราก็จะมีการผูก tag กระเป๋าเอาไว้ซึ่ง agent นะครับจะให้ tag กระเป๋าอันนี้ให้กับผู้โดยสารทุกคนพอผูกแล้วปุ๊บเนี่ยเอาไปวางเอาไว้ที่จุดวางกระเป๋า
ค่ะ
จุดวางกระเป๋าเนี่ยเขาก็จะรู้เลยว่า
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรอยู่ห้องไหนนะครับ
อยู่ห้องอะไร
ค่ะ
ถึงเวลาเขาก็จะเอากระเป๋าเนี่ยเอาขึ้นไปวางเอาไว้หน้าห้องนะครับในขณะที่เราไปถึงท่าเรือเนี่ยเราเช็คอินกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะครับตัวเราก็จะเดินไปเช็คอินอีกทีนึงก็เหมือนเช็คอินตั๋วเครื่องบินปกตินะครับก็คือยื่นตั๋วไปให้เขาและเขาก็จะทำการเช็คอินให้แล้วเราก็เดินเข้าไปที่เรือตามปกติง่ายมาก
ใช่
ง่ายมากนะคะอย่างที่เรากำลังจะมาเล่าให้ฟังนะคะเราจะไปพิสูจน์กันว่า Costa Serena ลำนี้น่าเที่ยวจริงหรือเปล่านะคะ
มันเจ๋งขนาดไหนนะครับ
มันเจ๋งขนาดไหนนะคะถ้าจะรู้จักอะไรเราต้องรู้จักให้จริงนะคะเพราะว่าสิ่งนั้นนะคะจะนำมาซึ่งคำว่า experience นั่นเองค่ะ
Believe in your eyes.
เราอยากจะเล่านะคะเราอยากจะถ่ายทอดประสบการณ์ที่ทีมเราได้ขึ้นไปบน Costa Serena ลำนี้เนาะเพราะว่าเราดื่มด่ำเราสนุกเรามีความสุขแล้วก็เรา enjoy กับอะไรบ้างนะคะ
บรรยากาศรอบเรือนะคะสวยงามแล้วก็เปลี่ยนไปทุกวันเลยตอนที่เราออกไปถ่ายรูปตรงระเบียงกันเนาะตอนพระอาทิตย์ตกก็สวยงามมาก
ใช่ ก็คือเรียกว่าวิวก็เปลี่ยน
ใช่
เวลาที่เวลาเปลี่ยนแสงสีรอบๆเรือบรรยากาศธรรมชาติก็เปลี่ยนนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะเรือเนี่ยมีขนาดใหญ่มากคือเวลาที่เราเห็นตามสื่อเนี่ยเราเห็นในอินเทอร์เน็ตหรือเราเห็นจากทีวีเนี่ยก็รู้สึกว่าใหญ่แล้วนะคะแต่พอมนุษย์ตัวเล็กๆอย่างเราอะเข้าไปอยู่ใกล้ๆเรือเนี่ยเรือเซเรนาลำนี้นะคะมีขนาดใหญ่ตั้งแสนกว่าตันนะคะ
ใช่ ของจริงใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนเมืองเมืองหนึ่งเลยนะคะใครไม่เคยขึ้นเรือบอกว่าเมาเรือไหมโยกไหมคือนิ่งมากนะคะเรือแสนกว่าตันนะคะเขาสามารถรองรับคนที่ขึ้นไปเที่ยวเนี่ย
ใช่
3,700 ถึง 4,000 คนในขณะเดียวกันเนี่ยเขามีลูกเรือนะคะลูกเรือก็คือคนที่จะคอยบริการคุณพนักงานต่างๆนะคะอยู่บนเรืออีก1,000 กว่าคนนะคะคน
ถ้าให้เทียบดูนะครับจากลูกเรือประมาณ1,000 กว่าคนแล้วก็ลูกค้าเนี่ยประมาณ 4,000 คนนั่นก็คือนะครับลูกค้า4คนเนี่ยมีพนักงานดูแล1คนเลยนะครับเพราะนั้นเนี่ยเรียกว่าการดูแลเนี่ยค่อนข้างทั่วถึงมาก
ใช่ ใช่
เมื่อกี้คิดว่าคุณโต้งจะพูดว่าลูกค้า4คนดูแลพนักงาน1คน ก็พูดได้เลยว่าเรือใหญ่มากแล้วก็เป็นเรือที่มีห้องพักเนี่ยมากถึงเกือบ 2,000 ห้องนะคะ โอ้โห และพิเศษลำนี้นะคะ เขาจะมีห้องที่เป็นระเบียงเนี่ยค่อนข้างมาก ถ้าเทียบกับสัดส่วนนะคะ ก็คือเกือบ 500 ห้องนะคะ ห้องระเบียงนี่คือแนะนำเลยเนาะ
ครับ เดี๋ยวมาเล่าในแต่ละแบบก่อนละกันนะครับ
ค่ะ
อ่าฮะ
ห้องพักเนี่ยเวลาที่นักเดินทางนะครับจะเลือกในการขึ้นเรือสำราญเนาะของเรือ Costa Serena เนี่ยจะมีห้องเริ่มตั้งแต่ห้องที่เขาเรียกว่าห้อง Inside
ใส
อืม
นะครับห้อง Inside เนี่ยก็คือห้องที่อยู่ภายในของเรือนะครับสะดวกสบายเหมือนกับห้องอื่นๆนะครับเพียงแต่ว่าจะ
อืม
ไซส์ก็ใหญ่ใช่ไซส์ก็ใหญ่อยู่เนาะ
ไม่มีหน้าต่าง นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยคนที่เลือกห้องแบบนี้อาจจะใช้เวลาอยู่ข้างนอกมากกว่านะครับเพราะว่ากิจกรรมบนเรืออะไรมันจะเต็มไปหมดนะครับเราอาจจะมองไม่เห็นวิวนะครับแต่เราสามารถที่จะไปใช้
อาจจะไม่ได้เห็นวิว
facility ต่างๆในเรือได้อย่างเต็มที่นะครับและที่สำคัญก็คือราคาไม่แพง
ค่ะ
ก็อยู่ที่มุมคิดนะคะ บางท่านเนี่ยไม่ได้อยากที่จะใช้เวลาอยู่ที่ห้องมาก
ใช่
คิดว่าเฮ้ยเราไป enjoy ที่ facility ต่างๆของเรือนะคะ หรือว่าวิวของดาดฟ้าเองเนี่ยคุณก็จะเห็นรอบทิศอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นใช้ห้องพักแค่นอนนะคะ
ใช่
ตรงนี้ก็ประหยัดไปได้ ห้องแบบนี้เราเรียกว่า inside หรือ interior นะคะ หรือถ้าเซลล์ของเราอาจจะเรียกว่าห้องไม่มีหน้าต่างนะคะ
ครับผมโอเคแล้วห้องแบบที่2เป็นห้องที่เรียกว่า
ค่ะ
Ocean View ครับผมห้อง Ocean View เนี่ยข้างในเหมือนกับ Inside ทุกอย่างเลยนะครับเพียงแต่ว่ามีหน้าต่างนะ
ค่ะ
ให้เราสามารถมองวิวด้านนอกได้
ครับ ใช่ครับมองวิวข้างนอกได้แต่เปิดประตูออกไปไม่ได้นะครับ
แต่หน้าต่างนั้นก็คือเหมือนหน้าต่างเครื่องบินน่ะ
อ่าฮะใช่
ก็คือเปิดออกไปไม่ได้
ครับแต่ใหญ่พอ
ใช่
แต่ใหญ่
สมควร
ใช่
นะครับ
แล้วก็บางดีไซน์เนี่ยไอตัวของรอบ window เนี่ยคุณอาจจะขึ้นไปนั่งด้วยโดยเฉพาะเซรีน่าลำนี้บางห้องเนี่ยไอตรงกรอบของหน้าต่างเนี่ยโอ้โหเห็นว่าเป็นมุมถ่ายรูปของคนญี่ปุ่นคนไต้หวันนี่ฮิตมากเลยนะคะ
ครับ ครับผมโอเคนี่ก็ห้อง type แบบที่ 2 นะครับแล้วห้อง
โอเค
type แบบที่3เป็นห้องที่เรียกว่า balcony หรือห้องมีระเบียงห้องมีระเบียงเนี่ยในห้องนะครับก็แทบจะเหมือนห้องแบบที่1แบบที่2เกือบจะทุกอย่างเลย
อืมอืม
นะครับแต่ว่าสามารถที่จะมีระเบียงเดินออกไปข้างนอกได้เดินออกไปสูดอากาศได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าไปเรือเนี่ยในเส้นทางที่อากาศหนาวนะครับเราก็สามารถที่จะสัมผัสกับอากาศเย็นๆอากาศสบายๆของทะเลได้นะ
ค่ะ อืม
ค่ะสูดอากาศ
ครับ ครับผม
สำหรับคนที่ไม่ชอบอะไรที่อึดอัดมากเกินอะไรอย่างเงี้ย
ใช่หรือว่าอาจจะเป็นตอนเช้ามานั่งจิบกาแฟ
ชอบรับแสงใช่
ที่ระเบียงนะคะมัน
ใช่เขาก็จะมี
ใช่ใช่
ก็จะ
โต๊ะให้นั่งเนาะ
ให้ประสบการณ์ที่แปลกออกไปนะคะคุณอาจจะไม่เคยได้มีห้องนอนที่อยู่กลางทะเลแล้วคุณเหมือนกับลอยอยู่ในทะเลสวยๆแบบนี้นะคะยิ่งถ้าเป็นในเส้นทางที่แบบว่าเมืองสวยๆอย่าง
ใช่ค่ะ ใช่
เมดิเตอร์เรเนียนยุโรปหรือว่าคุณจะขึ้นไปทางแถบสแกนหรือว่าจะไป阿拉สก้าอย่างเงี้ยห้องมีระเบียงคือห้องที่คุณสัมผัสกับสิ่งแวดล้อมสวยๆอย่างนั้นได้แบบเต็มที่ที่สุดเลยค่ะ
จะเห็นภูเขา วิว
อลังการครับสวยงามนะครับผมแล้วจริงๆเนี่ย
อืมค่ะ
จากห้องที่ผ่านมาที่เราอธิบายเอาไว้นะครับว่ามีห้องเป็น
ค่ะ
Inside นะครับ Interior ก็คือห้องไม่มีหน้าต่างนะครับห้องแล้วก็เป็นห้อง
อ่า อืม
Ocean View ห้องมีหน้าต่างนะครับ Sea View อีกห้องนึงเป็น Balcony แล้วก็ระดับ Suite นะครับทีนี้ในห้องเนี่ยปกติเนี่ยจะนอนกัน2คน
ค่ะ
เนาะแต่ก็จะมีห้องที่เป็นห้องพิเศษด้วยที่สามารถที่จะมากันเป็นกรุ๊ปหรือมาเป็นครอบครัวนะครับอันนี้แนะนำเลยสามารถที่จะนอนได้
อืม
3-4 คนขึ้นไป
อันนี้คุ้มนะ
ครับใช่ครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ย
เพราะว่าประหยัดไปเยอะเลย
ใช่ประหยัดไปเยอะเลยนะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยคนที่3คนที่4เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ
แต่ว่าต้องสอบถามเพิ่มเติม
ต้องสอบถามแล้วสูงกว่า balcony ขึ้นไปนะครับ
ก็จะเป็น type premium แล้วนะคะ type premium ก็จะมีอยู่หลักๆเอาบน
อ่าฮะ
Costa Serena ลำนี้ก่อนนะคะ type premium ก็จะมีอยู่3 type หลักๆนะคะก็คือ1มีห้อง mini suite นะคะ2ก็คือห้อง suite type สูงสุดเลยก็คือ grand suite นะคะราคา
ความอลังการเนี่ยก็จะต่างกันไป
พื้นที่ใหญ่ขึ้นนะคะ location ดีขึ้นนะคะการตกแต่งในห้องความหรูหรา blah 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 จะเลิศกว่าห้องอื่น
ก็จะต่างกัน
ที่เรามาทั้งหมดก็คือห้องพักทุกชนิดเลยบนเรือ Costa Serena ลำนี้นะคะขอเล่านิดนึงว่า Costa Serena ลำนี้เขาถูกออกแบบมาในคอนเซปต์ของเรือที่สร้างขึ้นมาเพื่อสันติภาพถ้าเทียบนะเรือ CostaCruise เนี่ยทุกลำเขาจะถูกออกแบบด้วยนักออกแบบระดับโลกหมายถึงว่าเขาจะมีคอนเซปต์มีธีมในการตกแต่งถ้าเป็นเซเรนาลำนี้เนี่ยธีมก็คือเป็นแนวแบบเทพเจ้ากรีกโรมันนะคะถ้าใครขึ้นไปจะรู้สึกว่ามันคลาสสิกมันสวยนะคะแล้วก็มันมีเรื่องเล่ามีเรื่องราวนะคะเดินอยู่ในเรือก็เพลินแล้วอ่ะ
ใช่ค่ะ
คุณยุ้ยนี่เดินถ่ายรูปทั้งวันเลยนะคะงานก็ไม่ค่อยทำ
เดินถ่ายรูปเดินช้อปปิ้ง <laughs> ใช่แล้วก็ไปดูโชว์
เดินช้อปปิ้งนะคะ แล้วก็ไปดูโชว์
กันใช่คือโชว์ดี
ถ้าถามว่าประสบการณ์เราสามคนขึ้นเรือเนี่ยคุณโต้งขึ้นเรือมักจะทำอะไรบ้างคะ
กินไอติมแน่นอน
เจลาโต้
ถูกต้องนะครับถูกใจของหวานทีนี้อ่ะไหนๆพูดมาถึงเรื่องเกี่ยวกับช้อปปิ้งกับของกินแล้ว
โอ้ โห
อ่าฮะ
อ่ะมาผมพูดเรื่องของกินข้างบนเรือสำราญนี้ก่อนละกัน
บนเรือลำนี้บนเรือลำนี้
นะครับบนเรือลำนี้ก็จะมีแบ่งเป็นห้องอาหารหลายแบบนะครับทั้งห้องที่inclusive นะครับก็คือรวมอยู่ในแพ็กเกจทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว
ก็คือเป็น complimentary ของเรือนะ
เป็นบุฟเฟ่ต์
complimentary นะครับก็จะแบ่งเป็นห้องอาหารหลักนะครับซึ่งเราสามารถที่จะเดินเข้าไปทานอาหารเนี่ยเช้ากลางวันเย็นได้เลยนะครับ
คะ หิวเมื่อไหร่ก็เดินเข้าไปเลยค่ะ
หิวเมื่อไหร่ก็เดินเข้าไปนะครับแล้วก็อีกห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องแบบบุฟเฟ่นะครับก็จะเป็นห้องแบบไม่
อ่ะ
fix โต๊ะนะครับก็สามารถที่จะไปเดินหยิบเดินเลือกอะไรสิ่งของที่ชอบเข้ามาทานได้เลย
เลือกนั่ง ได้ตามชอบเลยใช่
นะครับและระหว่างทางนะครับก็จะมีอย่างพวกร้านกาแฟร้าน snack แล้วบนเซเรนาที่ผมชอบมากที่สุดคือร้านไอติมเจลาโต้
เจลาโต้ใช่ถูกใจเหมือนกันอร่อยมากค่ะ
โอ้เจลาโต้อร่อยอร่อยจริงๆนะครับเพราะว่าเรือลำนี้ต้องบอกก่อนว่าเรือคอสตาเนี่ยเป็นเรืออิตาลี
แล้วก็รสชาติหลากหลายด้วย
นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องอาหารการกินนะครับอิตาลีเนี่ยถือว่าเป็นเหมือนจะเป็นเรียกว่าครัวของยุโรปเลยก็ว่าได้และที่สำคัญเนี่ยไอติมเจลาโต้อิตาเลียนแท้
อืม ค่ะ
ใช่
ๆครับผม
อร่อยมากค่ะ
แล้วเชฟข้างบนเนี่ยเป็นคนอิตาลีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติสั่งของอะไรที่เป็นอิตาเลียนอิตาเลียนเนี่ยอร่อยจริง
ใช่พิซซ่ากับเบอร์เกอร์เนาะที่เขาโด่งดัง
อร่อยจริง ใช่ คุณยุ้ยได้ชิมมาแล้วนะคะคุณต้องเล่าถึงเจลาโต้นะคะซึ่งแบบว่าถ้าใครขึ้นบนเรือลำนี้ต้องขอให้ไปลองนะคะแล้วนอกจากนั้นก็จะมีเบอร์เกอร์นะคะเบอร์เกอร์โหอันนี้ถ้าใครไม่ทานเนื้อเสียดายมากเบอร์เกอร์เนื้อคือดีมากใหญ่มากแล้วก็แบบฉ่ำมากนะคะ
ใช่หลากหลายมาก จุยซี่ฉ่ำมาก
นอกจากอาหารการกินแล้วนะครับในระหว่างโถงทางเดินเนี่ยมีห้องช้อปปิ้งด้วย
อือฮึ ค่ะ
ห้องช้อปปิ้งนี่แบบว่ามีหลายแบรนด์มากนะครับทั้งพวก
ที่เป็นสินค้าปลอดภาษีเนาะเป็นแบรนด์ต่าง
ปลอดภาษีทั้งหลายนะครับ ใช่ครับทั้งพวกเครื่องสำอางเนาะนาฬิกาแบรนด์หรู
ใช่
นะ
อ่ะมาถึงคุณยุ้ยบ้างขึ้นเวลาคุณยุ้ยขึ้นเรือคุณยุ้ยชอบทำอะไรคะ
ๆค่ะ ค่ะยุ้ยชอบไปดูโชว์ค่ะ
เอาคุณยุ้ยพูดต่อ
แค่นี้
ชอบไปดูโชว์
สิคะ
ที่ลงม
เป็นโชีว์อะไรแปลกๆหรือเปล่าทำไมมันมีการ shot feel คะ
ใช่ก็นักแสดงไงชอบนักแสดงแบบว่าหุ่นกำยำล่ำสันใช่
อิตาเลียน
คนอิตาเลียนน่ะอุ้ยเขาหุ่นดีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะเพราะว่าอะไรรู้ปะเพราะว่าคุณโต้งเนี่ยตอนเช้าอ่ะชอบไปเข้าฟิตเนสไง
เราก็ไปดู
ฟิตเนสเนี่ย ก็จะมีพวกนักแสดงอะเขามาออกกำลังกายเพราะว่าบางทีบางโชว์เนี่ยต้องใช้ความแข็งแกร่งนะ
ไปดูเหมือนกัน
กล้ามเป็นตอนๆ
อ่าใช่
กล้ามปูเลยอ่ะ
ใช่ อันนี้ถือโอกาสฟ้อง คน
ภรรยา
ภรรยาพี่โต้งไงว่าขึ้นไปทำอะไรที่ฟิตเนสต้องติดอ่าใช่ห้องฟิตเนสใหญ่ด้วยใหญ่มาก
ไปออกกำลัง
ก็เรียกว่ากินให้อิ่มนอนให้หลับแล้วเวลาที่เหลือ
เอาอย่าง
แต่ไม่เคยทำนะอันนี้ขอพูดเฉยๆได้ไหมว่า
นี่ครับอย่างคุณมดเนี่ยชอบมากเลยออกกำลังกายตอนเช้าแกจะมาวิ่งวิ่งวิ่งตลอดออกกำลังแล้วก็พิ
เดินเล่นไงเดินเล่น
ใช่ใช่ค่ะ
ลาทิสโยคะอะไรโอ้ครบเลยหุ่น
ใช่ใช่ใช่ ครบเลยค่ะก็เป็นคนที่ดูแลรูปร่างที่สุดในบริษัทนี้
ใช่
กินอิ่มแล้วก็ออกกำลังกายค่ะ
ใช่โซนสระว่ายน้ำไง
แต่ต้องเตือนก่อนว่าคนที่จะขึ้นเรือสำราญนะควรลดน้ำหนักอย่างน้อย 2-3 กิโลเพื่อเตรียมตัวนิดนึงนะเพราะว่า
เขาช่างเหรอ <laughs> เขาช่างด้วยเหรอ
เขาไม่ชั่งแต่ว่าตัวมันจะแตกแล้ววันท้ายๆเนี่ยมันจะบวมๆตึงๆนิดนึงเพราะว่าถึงเวลาก็ต้องกินไม่กินก็เสียดายเพราะว่ากินฟรี
อ่า ใช่ ใช่ ใช่แล้วก็อาหารการกินมันอร่อยด้วย
นะคะ พอมื้อดึกก็ว้าวุ่นละทีนี้
อืม
จะนอนก็ไม่นอนก็ไปกินซุปบ้างก๋วยเตี๋ยวบ้างเบอร์เกอร์บ้างพิซซ่าบ้าง
อ่าใช่เขามีก๋วยเตี๋ยวนะเป็นเรืออิตาลีแต่ว่ามีก๋วยเตี๋ยวด้วย
กลับมาที่ห้องอาหารหลักกันนิดหนึ่งนะครับเรื่องห้องอาหารหลักเนี่ยเวลาสั่งอาหารนะครับเราจะไปนั่งประจำตามโต๊ะ
ค่ะ อืม
ใช่
เนาะแต่ละโต๊ะก็จะมีบริกรคอยดูแลเราอยู่เป็น
จะมีจัดไว้ให้
อันนี้คือแบบนั่งในห้องที่แบบเสิร์ฟ
ประจำ ใช่เป็นห้องหลักนะครับก็จะมีห้อง2แบบนะครับก็คือห้องหลักแล้วก็ห้องแบบบุฟเฟ่ต์บุฟเฟ่ต์เนี้ยเรารู้กันอยู่แล้วว่าตักกันยังไง
นะคะห้องหลัก อืม อืม ค่ะ
นะครับห้องที่เป็นห้องอาหารหลักนะครับก็จะมีเมนูมาให้
แล้วบุฟเฟ่ต์ตักยังไงเหรอคะ
ก็ตักแบบอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็
<laughs> ทำไมคุณโต้งตักดูไม่ค่อยมีสกุลเลยอะคะ
ทีนี้ย้อนกลับมาเรื่องห้องที่ใช้ดูโชว์นะครับห้องที่คุณยุ้ยชอบไปส่องนักแสดงนะครับ
ค่ะ Rex Theater นะคะลำนี้ Rex Theater ค่ะ
นะครับ Rex Theater เนี่ยทีนี้ช่วงที่ไม่ได้เป็นการแสดงแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะใช้เป็นห้องประชุมสัมมนาด้วย
อืม
ใช่
อืม
นะครับถ้าสมมุติว่าคุณลูกค้านะครับเกิดขึ้นไปเป็นบริษัทเป็นองค์กรนะครับอยากจะใช้ห้องประชุมสัมมนาพวกนี้ก็สามารถที่จะบอกกับเจ้าหน้าที่ของเรา
ค่ะ
request ได้
ได้ เราสามารถที่จะ
นะคะ
book ล็อกห้องนะครับซึ่งห้องเนี่ยก็ใหญ่ระดับหลายร้อยถึงพันคน
อ๋อแล้วก็สระว่ายน้ำที่คุณยุ้ยเล่านะคะสระว่ายน้ำฟิตเนสนะคะ <laughs> มองอะไรนักหนาคะเนี่ย <laughs> สระ
ถูกใจกิฟต์อะค่ะป้าดา
บนเรือลำนี้นะคะสระว่ายน้ำเนี่ยทั้งน้ำร้อนน้ำอุ่นน้ำเย็นเนี่ยมีถึง8สระด้วยกันนะคะในร่มแล้วก็
<laughs> กิฟต์ป้าดามีผล
outdoor นะคะอย่าลืมเตรียมชุดว่ายน้ำชุดเล่นน้ำไปด้วยนะคะ
อยากจะพูดถึงอินเทอร์เน็ตค่ะอยากแนะนำถึงอินเทอร์เน็ตมากกว่าเพราะว่าทุกครั้งเนี่ยเวลาไปเนี่ยเราจะมีปัญหาในการติดต่อสื่อสารเนาะแต่ว่าช่วง
นอก
อืม
หลังเนี่ยที่เรารอบล่าสุดที่เราไปรู้สึกว่าอินเทอร์เน็ตแรงแรงเลย
อืม
รู้สึกว่าแรงใช่ค่ะ
ไม่ขาดการติดต่อใช่ดีมาก
ก็ลูกค้าเวลาขึ้นเรือนะคะจะต้องเข้าใจเรื่องหนึ่งเรื่องของการติดต่อสื่อสารเนาะ
อืม
ถ้าเราใช้สัญญาณมือถือของเราเนี่ยปกติเราโรมมิ่งเนี่ยเราก็ไปใช้ต่างประเทศได้แต่พอเราไปขึ้นไปอยู่บนเรือปั๊บเนี่ยเครือข่ายในทะเลอะค่ะเวลาที่เรือออกไปห่างจากฝั่งแล้วเนี่ยเครือข่ายในทะเลเนี่ยจะเป็นอีกระบบหนึ่งนะคะถ้าลูกค้าไม่ปิดสัญญาณหรือไปเชื่อมต่อเนี่ยจะโดนชาร์จราคาสูงมากนะคะเพราะฉะนั้นโดยปกติเราขึ้นแล้วต้องซื้อ
ค่ะ
Wi-Fi
ค่ะ
Wi-Fi ก็จะเป็นบริการของทางเรือค่ะพวกเราต้องทำงานบางทีต้องเอาโน้ตบุ๊กเอาโทรศัพท์มือถือไป connect นู่นนี่นั่นก็จะมีมุมอับสัญญาณเจอปัญหาเรื่องความเร็วอินเทอร์เน็ต blah blah นะคะแล้วก็ราคาก็ค่อนข้างสูงแต่บน Costa Serena ลำนี้นะคะเขาได้เปลี่ยนนวัตกรรมของอีตัว Wi-Fi เนี่ยมาเป็นระบบดาวเทียมนะคะเขาเรียกว่า Starlink ซึ่งเพิ่งเปลี่ยนยกใหญ่เลยนะคะเมื่อหลังโควิดนี้เองเพราะฉะนั้นนะอินเทอร์เน็ตเร็วมากแล้วก็ไม่แพง
โอเค
เอาละค่ะเราอยากจะมาพูดถึง ความเชื่อเกี่ยวกับเรือสำราญเนาะ
ใช่
ว่าเราอยู่ในสายเรือสำราญเนี่ยการเที่ยวเรือสำราญเนี่ยเขามีความเชื่ออะไรอยู่ในนั้นบ้าง
อย่างของยุ้ยนะคะยุ้ยก็เป็นสายมูเนาะเวลาที่ไปเที่ยวเรือสำราญนะคะก็เหมือนกับว่าเราอะได้ข้ามน้ำข้ามทะเล
อืม
อืม
นะมีความเชื่อว่าถ้าเกิดได้ข้ามน้ำข้ามทะเลปีนึงเนี่ยอย่างน้อยๆก็ต้องมี2 ครั้งเพื่อที่เสริมพลังความเฮงไงเขาบอกว่าข้ามน้ำข้ามทะเลเนี่ยจะเหมือนกับว่าเราได้เปลี่ยนดวง
อืม
อืม
ให้มันแบบดีขึ้นดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ได้รับพลังจากธรรมชาติ
ใช
อื่ ม
เหมือนเมื่อก่อนเคยได้ยินว่าอย่างฮ่องเต้ของเมืองจีนเนี่ยปีหนึ่งปีหนึ่งท่านต้องเสด็จข้ามน้ำข้ามทะเลสักรอบหนึ่งเพื่อเป็นการเสริมดวงเสริมฮวงจุ้ยเพราะนะครับมีความเชื่อเรื่องพวกนี้ยังไงบ้าง
ใช่ ใช่
มันก็มีความเชื่อว่าคุณยุ้ยกับคุณโต้งน่าจะพูดความจริงนะคะเมื่อกี้
แล้วก็นอกจากนี้นะครับบนเรือนะครับสำหรับคนที่เป็นสายออกกำลังนะครับก็จะมีห้องฟิตเนสนะครับเรียกว่าห้องฟิตเนสใหญ่มากนะครับอย่างคุณมดเงี้ยตื่นเช้ามาก็ต้องไปวิ่งจ็อกกิ้งนะครับแล้วก็โยคะพิลาทิสโอ้
อืม ค่ะ
ใช่
ครบทุกอย่างนะครับก็
แต่งตัวเตรียมพร้อม
แต่งตัวเตรียมพร้อมนะครับเพราะแบบว่าเป็นคนที่
ไปเดินชิล
ดูแลเรื่องสุขภาพดีที่สุด
รูปร่างเลยอ่ะ
นะรูปร่างด้วยนะครับทีนี้ใกล้ๆนะครับแถวๆห้องฟิตเนสเนี่ยก็จะมีเป็นส่วนของสปา
อืม
นะครับอันนี้ผมก็ชอบไปมากตรงส่วนแบบ พวกห้องทำผมอะไรเงี้ย
<laughs> ใช่มีซาลอนด้วย
อืม
ใช่ซาลอนผมไปทุกที่นะครับ
ผมไปนานยังคะไม่ ผมไปนานยังคะ
ก็
ผมก็ไปมานานหลายปีเลย
ไปมาหลายปีแล้ว
ผมน่าจะไปนานแล้วนะคะไม่น่าเหลือใช้บริการแล้ว
ไม่เป็นไรผมน้อยแต่ว่าเข้าสปาได้
ใช่
ได้รีแลกซ์แน่นอน
ใช่เข้าสปาได้นะครับอย่างคุณมดเนี่ยก็ชอบไปดูแลผิวพรรณเนี่ยโอ้โหแบบเนียนสวยเลย
ใช่ค่ะ ใช่ โอ้ยอย่ามาโดนตัวมีแฟนแล้วนะคะ
แล้วก็สป
นี่ไง
สปาสปา
าใหญ่มากนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูสปากันข้างในนะครับก็มีทั้งห้องนวดห้องซาวน่านะครับห้อง
นี่สายสปา
steam นะครับอ่างจากุชชี่
มันก็ส่วนของที่จะ
อ๋อจากซี
ใช่แล้วก็จะมีโซนที่สำหรับลูกค้าสปาเนาะเขาจะนั่งจิบชากันแล้วก็แบบ
อ่าใช่
เห็นทะเลพาโนรามา360องศา
ครับผม
feel มาก
ภาพ insert เข้ามานะครับ
ถ้าเรานวดเสร็จแล้วนะคะเราก็มานั่งดื่มชานะคะชมวิวนะคะอยู่ใน area พิเศษของสปานะคะและที่สำคัญนะในทุกทริปนะคะอารมณ์ดีและทางเรือก็จะมีส่วนลดให้ในแต่ละ sailing ด้วยนะคะก็จริงๆในประเทศไทยเรานะคะไม่มีท่าเรือสำหรับผู้โดยสารถาวรเพราะฉะนั้นการขึ้นลงแต่ละครั้งเนี่ย port ในการขึ้นเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปบ้างนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณมีโอกาสได้ขึ้นในลำที่เรา charter นะคะคุณจะได้พบกับประสบการณ์พิเศษมากกว่าที่คุณเคยรู้จักแน่ๆค่ะ
ครับผมวันแรกนะครับเราก็ไปเช็คอินที่ท่าเรือนะครับตามขั้นตอนปกติที่
ท่าเรืออารมณ์ดีหรือเปล่า
ท่าเรืออารมณ์ดีซีพอร์ต
ใช่ค่ะ อารมณ์ดีซีพอร์ต
นะครับโอเคเป็น cruise terminal อารมณ์ดี
เป็น cruise terminal ของอารมณ์ดีนะคะ
นะครับพอไปขึ้นนี่อารมณ์ดียิ้มตาเยิ้ม
ยิ้ม เพราะก็คือเสิร์ฟน้ำใบกระท่อมให้ลูกค้าทานก่อนขึ้นเรือ
<laughs> แต่ทุกคนจะตื่นเต้นที่ได้ลงเรือนะครับก็ขึ้นเรือเสร็จนะครับเราก็จะไป port ใกล้ๆนะครับ port ใกล้ๆ
ค่ะ
port ถัดไปเนี่ยก็จะคือ port ของประเทศเพื่อนบ้านเรา port ถัดไปนะครับเราก็จะเดินทางกันต่อนะครับเดินทางกันต่อไปที่เกาะฟูก๊วกนะครับที่ประเทศเวียดนามนะครับก็คือทริปนี้เรียกว่าไปกันจุใจเกาะฟูก๊วกนะครับปกติแล้วเนี่ยเวลาเราไปจอดอย่างฟูก๊วกเนี่ยจะมีเรือ
ค่ะ อืม ค่ะ
tender boat มาอย่างที่เล่าให้ฟัง
อืม
นะครับผมก็จะรับเราไปส่งในเมืองนะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ต้องไปไหนไกลเลยรอบๆตรง port นะครับ
สวยมากแล้ว
สวย
สวยมากแล้วมีร้านกาแฟ สวยๆนะครับน่ารักน่ารักนะครับของกินต่างๆเนี่ยของเวียดนามอาหารเวียดนามเรียกได้เลยแบบผมเดินไปแล้วก็ random กินเลยนะอร่อยหมด
ได้หมด
แล้วก็ท่าเรือใกล้ๆท่าเรือเนี่ยตรงชายหาดนะครับบางทีมีเป็นศาลเจ้าเล็กๆด้วยนะครับเข้าไปขอ
อืม อืมค่ะ
พรอะไรกันได้นะครับผมน้ำใสน้ำทะเลสวย
ก็เมืองนี้เวียดนามเขายกให้เป็นไข่มุกของเขานะคะ
อืมอืมสวยจริง
เป็นไข่มุกของเวียดนามเพราะฉะนั้นเนี่ยทะเลกับ beach เขาสวยแล้วก็เมืองนี้ยังมีพวกสวนสนุกนะคะที่เป็นสไตล์ man-made ด้วยนะคะก็คือเข้าไปเนี่ยจะเป็นแบบคล้ายๆแบบ
ๆอืม
Dream World บ้านเราอะค่ะแต่ว่าจะใหญ่กว่านั้นแล้วก็ติดทะเล สำหรับเด็กๆเนี่ยเหมาะมากนะคะเขาจะมีโซนของเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่เองก็ชอบนะคะเพราะว่าก็คือเป็นเมืองของจินตนาการนะคะแล้วก็ใหญ่แล้วก็สามารถอยู่ได้ทั้งวันเลยนะคะถ้าใครไม่อยากจะออกไปเจอแดดนะคะอยากจะเข้ามาหลบเที่ยวในสวนสนุกเนี้ยก็แนะนำนะคะ
อืมอืม ครับผมแล้วก็ท่าเรือถัดไปนะครับหลังจากที่เรากลับมาแล้วนะครับขึ้นเรือกิจกรรมตามปกตินะครับเข้าไป
กินอาหารดูชงดูโชว์เข้าฟิตเนสคุณมดก็ไปเล่น <laughs> พิลาทิสไปเล่นโยคะนะครับดูกิจกรรมดูแลรักษาสุขภาพต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่ถ้าอยากจะได้โปรแกรมที่พิเศษไปกว่านั้นอีกนะคะ มีมาเป็นกลุ่มเป็นคณะนะคะเป็นครอบครัวใหญ่ๆอยากจะมี detail ที่ต่างไปจากโปรแกรม
อืม Okay.
standard ก็สามารถพูดคุยกับเซลล์ของเราได้นะคะอย่างที่คุณจะเห็นในวิดีโอนี้อยู่แล้วนะคะว่าเรือทุกลำที่อารมณ์ดีขายนะคะทีมเซลล์ของเราไปมาหมดแล้วค่ะถามน้องๆได้ทุกคนเลยนะคะไม่ต้องห่วงว่าเราไม่มีพิธีกรรมนั่งเทียนแน่นอนค่ะ
ครับผม
เพราะว่าไม่มีเทียนไหนที่รองรับหุ่นของพนักงานขายเราได้ เพราะทุกคนชอบไปพิลาทิส
ไปพิลาทิสโยคะนะครับสปาดูแลผิวพรรณ
นะครับ
ค่ะ
ครับแล้วจริงๆเนี่ยจากห้องที่ผ่านมาที่เราอธิบายเอาไว้นะครับว่ามีห้องเป็น
ค่ะ
Inside นะครับ Interior ก็คือห้องไม่มีหน้าต่างนะครับห้องแล้วก็เป็นห้อง
อ่า อืม
Ocean View ห้องมีหน้าต่างนะครับ Sea View อีกห้องนึงเป็น Balcony แล้วก็ระดับ Suite นะครับทีนี้ในห้องเนี่ยปกติเนี่ยจะนอนกัน2คน
ค่ะ
เนาะแต่ก็จะมีห้องที่เป็นห้องพิเศษด้วยที่สามารถที่จะมากันเป็นกรุ๊ปหรือมาเป็นครอบครัวนะครับอันนี้แนะนำเลยสามารถที่จะนอนได้
อืม
3-4 คนขึ้นไป
อันนี้คุ้มนะ
ครับใช่ครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ย
เพราะว่าประหยัดไปเยอะเลย
ใช่ประหยัดไปเยอะเลยนะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยคนที่3คนที่4เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ
แต่ว่าต้องสอบถามเพิ่มเติมค่ะ
ต้องสอบถามครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับข้อมูลของ Costa Serena ในวันนี้
ชอบมากเลยค่ะ
ใช่ครับแต่ว่าเนี่ยเป็นข้อมูลเพียงแค่ส่วนเล็กๆเท่านั้นเองนะครับติดตามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้หลายช่องทางนะครับทั้ง Holiday and Cruise นะครับ
ใช่ค่ะ หรือจะเป็นที่อารมณ์ดี Experience ในนามของอารมณ์ดีทัวร์นะคะ
และ Colorful World จากบริษัททัวร์ใกล้บ้านคุณค่ะ
และเราพบกันในคลิปต่อไปนะคะแต่หวังว่าทุกคนคงชอบและสนุกกับคลิปนี้นะคะ
ครับผมเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับพวกเราก็จะขอไปพิลาทิสโยคะ
เจอกันใหม่
แล้วก็ไปสปาทำผมทำเล็บนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเจอกันบนเรือเราเจอกันที่ชั้น9นะคะห้องบุฟเฟ่ค่ะวันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
เจอกันครับ
คิดถึงก็อารมณ์ดี อยากบอก